ดีค่ะ วันนี้แม่อูพามาดูที่ดินนครนายกติดลำธารพร้อมสวนผลไม้เป็นสวนทุเรียนหมอนทองค่ะ ขนาด 6 ไร่ 2 งานนะคะ แปลงนี้อยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกค่ะ เป็นน้ำไหลเย็นๆแบบนี้นะคะ กลางเดือนกันยายน 2566 ค่ะ สวนทุเรียนนะคะ ให้ผลผลิตแล้วครึ่งสวนค่ะ ปีนี้เก็บผลผลิตได้ 500 กิโลกรัมเลยนะคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งท่านเจ้าของเพิ่งปลูกให้ปีนี้เข้าเป็นปีที่ 2 นะคะสำหรับท่านที่อยากได้สวนทุเรียนนะคะ ไว้เก็บผลผลิตก็มาดูแปลงนี้เลยนะคะ ต่อยอดก็คือมีลำธารนะคะ ให้ท่านได้ลงเล่นน้ำนะคะ หรือจะมาเปิดเป็นพูลวิลล่าเหมือนแปลงข้างเคียงก็ได้เลยค่ะ น้ำไหลทั้งปีนะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนก็จะไหลแรงแบบนี้ค่ะ หาไม่ได้แล้วนะคะที่ดินติดลำธารปกตินะคะไร่ละ 4 ล้านขึ้นไปถึง 5 ล้านเลยนะคะแล้วก็มีขนาด 10 ไร่เลย แปลงนี้เพียง 6 ไร่ 2 งาน ขายพร้อมค่าโอนค่าภาษีทุกอย่างเพียงไร่ละ3,500,000 บาท คุ้มมากๆเลยนะคะ การเดินทางนะคะมาจากกรุงเทพเพียง 98 กิโลเท่านั้นเองก็ถึงที่ดินแปลงนี้ค่ะ ทางเข้ามานะคะ เข้ามาทางครัวลุงกั้งนะคะ ก็จะมีรีสอร์ทมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดอะไรท์รีสอร์ทค่ะ ครัวสุพรรณิกานะคะ มากมายเกือบ10รีสอร์ทเลยนะคะ ก็มาเป็นเจ้าของแปลงนี้ค่ะ สนใจนะคะนัดดูที่ดินแปลงนี้แจ้งแม่อุค่ะ หรือ inbox ทักแชท add ไลน์ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ตามช่องทางที่อุให้ไว้เลยค่ะ เจอกันที่แปลงที่ดินค่ะ